สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา react คลิป Skibidi Toilet EP ที่ 48 นะครับ เป็น EP ที่เศร้า แล้วผมจะมาดูอาชีพต่างๆ โอเค เริ่มคลิปโอเค แล้วสปีกเกอร์ในและ ตอนแรก คืออันนี้เขาบอกว่า ฉันคิดว่านี่คือกับดักไม่เดี๋ยวและจีแมนก็มายิงเลเซอร์ใส่ซึ่งดูเหมือนจะเป็นกับดักจริงๆแล้วอาจจะไม่เก่งสุดละมั้ง เหมือนและมันก็ทำให้เรารู้แล้วว่าจีแมนไม่สามารถทนแสงได้ และก็ ไอตัวนี้ที่ผมเกลียดมัน หน้าตามันพูดตีนอ่ะ นี่ สมน้ำหน้า ส่วนเมื่อกี้ทีวีแมนไททันทีวีแมนเขาบอกว่า เตรียมตัวตายซ้ำ โอ้ย ซึ่ง เป็นช็อตที่น่าสงสารจัง และเหมือนจะมีตัวบินเข้ามาเพื่อจะมา และนี่คือตัวควบคุมแต่ว่าทีวีแมนนี่ไหวพริบโคตรดีวาร์ปหนีก่อน แล้วก็กลับ กัน แต่และก็ตัวเราก็โดนเลเซอร์ตาย หลังจากนั้นเราก็เห็นสิ่งที่น่าสำคัญ หน้าตาของคุณนะ หน้าตาเหมือนใครสักคนที่ผมรู้จักหน้าตาเหมือน คนด้านหน้าที่คุณเห็นเมื่อกี้ ก็ และมันก็ทำให้เราเห็นโถส้วมตัวใหม่นั่นก็คือไอ้โถส้วมเลือดอยู่ ซึ่งดูแล้วจะสามารถจัดการอันลำโพงของทีวีได้ทีวีแมนได้ไป2อันเลยแฮะ และเหมือนลำโพงของทีวีแมนก็แตกไปแล้ว แต่สุดท้ายจีแมนก็โดนเล่น และก็ทีวีแมนก็โดนเล่นสกัด และก็เราก็ได้เจอกับตัวใหม่ นี่ล่ะ ไอตัวนี้ เหมือนมันจะปิดตาไว้อยู่แล้วมันจะมีดาบติดกับตัวอยู่นะ หรือว่าหัวก็ไม่รู้ แล้วเราก็จะได้เห็นตัวใหม่อีกตัว ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าตัวใหม่มันเยอะที่สุดละ ไอตัว Skibidi Toilet Parasite แบบเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์มันมา เพื่อจะมาควบคุมทีวีแมนเต็ม ทีวีแมนนี่ผมว่าทีวีแมนเป็นมีไหวพริบที่ดีมากเนี่ยไหวพริบที่ดีกว่าตัวอื่น โอเคงั้นคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ถ่ายรูปไปด้วย เอา ห่วย